สวัสดีครับ บ่ได้พ้อกันโดนครับ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอ คือเก่าครับ มื้อนี้สิเป็นเมนูลาบหมูทอดครับ ลาบหมูทอดครับเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ อันดับแรกครับ วัตถุดิบเฮาก็สิมี เป็นหมูบดครับ มีมะนาว มี ตะไคร้ซอย แล้วก็ต้นหอมผักชีครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้เลย อันนี้ครับ อันนี้ก็คือใบมะกรูดซอยครับ อันนี้ก็เครื่องปรุงก็สิมีข้าวคั่วพริกแห้งเฮ็ดคือลาบบ้านเฮานี่แหละครับ แต่หั้นเฮาลาบแล้ว แล้วก็สิเอาไปทอด เนาะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบครับก็สิประมาณนี้เฮาสิเอาวัตถุดิบไปปรุงเฮ็ดให้มันเหนียวๆครับปั้นเป็นก้อน แล้วก็จั่งเอาไปทอดเนาะอันนี้เมนูลาบหมูทอดครับ มาเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับแซ่บบ่แซ่บสิเป็นจั่งใดครับ ต่อไปสิเป็นขั้นตอนการเฮ็ดแล้วครับบัดนี้ครับ บัดนี้มาเบิ่งครับ ขั้นตอนวิธีการปรุงครับ อันดับแรกเลยครับ เอาหมูใส่ลงไปเลยครับ ปึ๊บ หมูบีบมะนาวใส่เลยครับ ปึ๊บต่อมาก็สิเป็นตะไคร้ลงไปเลยครับ ตะไคร้ใบมะกรูดครับมะนาวก็ใส่ไปเปียงหนึ่งก่อน บัดนี้ก็ใส่ ข้าวคั่วครับขาดบ่ได้อีสานบ้านเฮาครับ ข้าวคั่ว ใส่หอมหลายหอมหลายครับ ข้าวคั่วพริกป่น นี่ครับพริกป่นครับพริกป่นก็บ่ได้คั่วเองหรอกครับ ซื้อตลาดครับ อันนี้ความเผ็ดความชอบตามใจชอบเฮาเลยครับ เอาเผ็ดๆแหน่สักหน่อยครับมื้อนี้ครับ พริกตลาดบ่ค่อยเผ็ดปานใด อีกอย่างหนึ่งครับ ผงนัวครับ ครับใส่เข้าไปเลย อันนี้เซ็นเซอร์ไว้สักหน่อยแหน่เด้อนี่เด้อผงอันนี้ใส่หลายบ่ได้ครับ ประมาณนี้ อันสุดท้ายครับก็คือเป็นแป้งเอียงก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้อยู่เฮือนก็สิมีเป็นแป้งโกกิครับก็เลยเอานี่ใส่ครับ ผสมแป้งไปสักหน่อย ผสมใส่แป้งไปสักหน่อยครับใส่แป้งไปสักหน่อยบัดนี้เฮาก็ คั้นให้มันเข้ากันเลยครับ ถามว่าเป็นหยังจั่งใส่แป้งครับ ใส่แป้งเพราะว่าให้มันเหนียวครับ เวลาเอาไปทอดมันสิจับตัวกันเป็นก้อนเนาะ บัดนี้ก็คั้นคลุกเคล้าเลยครับ คั้นเสร็จเรียบร้อยปึ๊บใส่น้ำปลาลงไปครับบัดนี้ครับ น้ำปลาท่านได้ใส่ครับ ใส่น้ำปลาครับ ปลาไปเลย ขาดความเข้มครับ ใส่มันมีน้ำสักหน่อย สิเป็นหวัดแล้วครับ ไม่ได้เป็นโรคเอียงน้ำเขาดอกแต่อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนี่แหละครับ มื้อนี้ก็อยู่บ่อวินก็สิฝนตก สักหน่อยร้อนสักหน่อยฝนตกอยู่จั่งซี้โอ้ย้านแต่ป่วย นี่ครับเอาให้มันเข้ากัน เราก็ปรุงรสตามใจชอบเขาเลยครับพอปรุงรสเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มาสุดท้าย เราจังไปใส่ผักต้นหอมผักชีแล้วก็หมักไว้อีกสักประมาณสัก5นาที10นาทีจังเอาไปทอด ตอนนี้ผมว่ามันเหนียวบ่พอครับ มันบ่เหนียวปานใด ใส่แป้งลงไปอีกสักหน่อย นี่แหละครับ กสิประยุกต์ครับคันเป็นแถว บ้านเฮาก็สิลาบแล้วให้กินเลยเนาะอันนี้ประยุกต์สักหน่อย นี่ครับมันก็สิเหนียวๆลักษณะนี้ครับเฮาบัดนี้เฮาก็สิปั้นเป็นก้อนน้อยๆทอดให้มันสุก ก็ส่วนผสมก็มีส่ำนี้มาสุดท้ายแล้วครับ ก็ใส่ต้นหอมไปครับบัดนี้ครับ ต้นหอม ใส่ไปเลยหมดเลยครับใส่หลายหอมหลายครับ ใส่ต้นหอมแล้วก็ คั่นให้มันเข้ากันคือเก่าครับมื้อนี้บ่ได้ใส่ถุงมือเลยมื้อนี้เฮ็ดกินเองครับสบายๆบ่ได้ซีเรียสอิหยังมากมาย ต้นหอมนี่คันเฮาใส่หลายโพดเวลาเฮาไปทอดมันก็สิไหม้ก่อนเพราะฉะนั้นนี่ใส่ให้พอดีพอดีครับอย่าใส่หลาย คันใส่หลายเวลาเฮาไปทอดมันสิไหม้ต้นหอมก่อนหมูสิบ่สุก เนาะแต่ก็ขาดบ่ได้คือเก่าครับคันขาดมันก็ สิคาวเนาะ บัดนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับเครื่องปรุงรส เฮาก็ท่าปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนก้อนก็สิก้อนบ่ใหญ่ครับ เอามือปั้นก็สิประมาณนี้เฮ็ดก้อนให้พอสุกพอคำนี่แหละครับก้อนหนึ่งอาจสิได้สัก2คำจั่งซี้ หมักไว้สักปั้นเป็นก้อนแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้สัก5นาที10นาทีจึงเอามาทอดอีกเทื่อนึงครับเดี๋ยวถ่าไปเบิ่งครับวันนี้ครับผมปั้นเป็นก้อนแล้วสิเป็นจั่งใดครับ นี่เลยครับ บัดเฮาไปปั้นมาแล้วก็เฮ็ดลูกกลมๆจั่งซี้ล่ะครับเอาลูกประมาณพอทอดสุกง่ายๆครับอันนี้ทันได้สุกเด้ครับนี่คันสุกมันก็สิสีดำๆสักหน่อยแต่ว่ารสชาติบ่ต้องเว้าถึงครับแซ่บอีหลี คันไป ขายขึ้นเป็นร้านอาหารก็สิราคาก็อาจสิ2 3 4ก้อน60บาทแล้วครับ อันนี้ลงทุนบ่หลายครับเฮ็ดกินเองครับ ลองไปเฮ็ดลองเบิ่งครับรับประกันเลยครับ แซ่บมันสิได้ความกรอบๆของข้าวคั่วสักหน่อยครับมันสิบ่คือเรากินลาบธรรมดา เนาะ เดี๋ยวบัดนี้ครับเดี๋ยวสิไปหมักแช่ตู้เย็นไว้สัก10นาทีครับเดี๋ยวเราก็สิตั้งกระทะมาทอดครับ มาเบิ่งเลยครับว่าทอดแล้วสิเป็นลักษณะใดครับ มานี่ครับเฮาก็ตั้งกระทะครับ ไฟกลางๆบ่ต้องร้อนหลายครับ ย่ำเฮ็ดไฟอ่อนๆอ่อนๆไว้ครับเฮาสิลงทอดคันไฟแห้งหลายครับ มันก็สิไหม้ก่อนสุกครับลองเบิ่งก่อนแรก ลักษณะนี้ก็ยังถือว่าไฟแห้งโพดอยู่ครับ เหมือนเฮามาผ่อนแก๊สลงสักหน่อย ประมาณนี้เฮาสิทอดไปเรื่อยๆครับทีละ2ก้อน3ก้อน บ่ต้องฟ้าวครับใจเย็นๆครับขั้นตอนนี้ครับ เราเฮ็ดไฟแห้งบ่สุกทางในครับ เดี๋ยวสิลองทอดเทื่อสักหาก้อนลองเบิ่งก่อนครับ ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นจังได ไฟกำลังพอดีเลยครับประมาณนี้ครับเฮาปิ้งไปเรื่อยๆครับ ทอดไปเรื่อยๆครับจนกว่าสิสุกครับ ไฟอ่อนๆลักษณะนี้เลยครับ เขาทอดมามันสิเห็นเม็ดข้าวคั่วอยู่สักน้อยนี่ล่ะมันสิโผล่ๆมานี่ล่ะมันสิเฮ็ดให้กรอบครับบัดนี้ครับ เวลาเรากินมันจะได้ยินเสียงกินข้าวคั่วสักน้อยมันสิกรอบแซ่บครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ เวลาทอดต้องใจเย็นๆใจร้อนบ่ได้ครับ คันใจร้อนทางในบ่สุก นี่แหละครับบ้านๆครับ อยู่ห้องพักก็บ่ได้ซื้อหยังไว้หลายครับ แก๊สปิ๊กแก๊สนี่แหละครับแก๊สกระปุกปิกนิกน้อยๆนี่แหละครับไปใส่มาใส่จังสะดวกครับ นี่แหละครับ อยู่ได้โดนครับเติมถังนึงก็อยู่ได้เดือนกว่าๆครับ เขาทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็สิค่อยๆสุกเข้าไปข้างในครับ คันเราทอดไฟแห้งหลาย ไหม้ก่อนสุกครับทั้งนอกมันสิไหม้ก่อนเนาะเพราะว่าทั้งนอกเขามันยังมีผักมี ข้าวคั่วมีต้นหอมมีหยังหลายๆอันครับมันจึงเฮ็ดให้ไหม้ก่อน ปิ้งไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถาเบิ่งครับตอนสุกหน้าตาสิออกมาเป็นยังไงครับ นี่แหละครับ หน้าตาที่ได้ก็สิ ออกมาเป็นลักษณะนี้แหละครับลาบหมูทอดครับ มื้อนี้จัดจานแน่สักหน่อยครับมีผักมากับแกล้มพร้อมครับ มันสิ บ่ไหม้เด้อครับนี่เด้อพอดีครับ แสงไฟบ่ค่อยพอครับ ครับ กรอบเลยครับซิมเบิ่งแล้วครับแซ่บครับ ลองเบิ่งครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินกับสูตรนี้ครับง่ายๆเลยรสชาติกับปรุงตามใจชอบเลยครับ ง่ายๆครับ ยิ้มครับแล้วแรงครับมื้อนี้ครับ สวยงามครับทอดไฟอ่อนๆบ่ไหม้ครับสุกแน่แท้แน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นลาบหมูทอดสูตรภูไทคือเก่าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม <coughs> ไว้ในเด้อครับเดี๋ยวก็สิมีคลิปใหม่ๆมานำเสนอครับอาจสิมีเมนูแปลกๆของ ชนเผ่าภูไทครับบ้านผมครับ ลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ